สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ก็มาพบกับคุณครูโบนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของความเป็นไทยนั่นเองการเป็นคนไทยที่ดีต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แทน แทนไม่ไปค่ะ อ้าว โอเคมาแล้วมาแล้ว มารยาทไทย ในสังคมไทยนะคะ เราก็ต้องทักทายทำความเคารพกันโดยการ ไหว้นั่นเองค่ะ โดยการไหว้ของคนไทยนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะนะคะ มีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ การไหว้ที่ถูกต้องอย่างที่1นะคะ ก็คือการไหว้พระสงฆ์นั่นเองค่ะ เรามาดูแทนแทนแทนในวัดมีพระ มีนักเรียนกำลังไหว้อยู่ โอเค การไหว้พระสงฆ์นะคะ หัว นิ้วหัวแม่มือเนี่ยต้องจรดอยู่ที่คิ้วนะคะ สาธิตค่ะ นี่นิ้วหัวแม่มือ คิ้วอยู่ไหน คิ้วอยู่ตรงนี้ จรดกันไป ส่วนนี้ก็ชิดหน้าผากเลย แบบนี้สาวๆก็ย่อไปเยอะๆ ส่วนพระก็ส่วนผู้ชายนะคะ ก็ก้มไปเยอะๆนะคะ อีกรอบนึงค่ะ ไหว้พระสงฆ์ที่เราบอกสาธุ แบบนี้นะคะ พระสงฆ์ ต่อไปค่ะ การไหว้แบบที่2 การไหว้ พ่อแม่ครูและผู้ใหญ่ มีรถมา สคูลบัสมาแล้วนะคะ จอดแล้ว เราจะไปสวัสดีคุณครูกันเลย การไหว้คุณครูหรือผู้ใหญ่พ่อแม่เราไหว้แบบไหนใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะจรดที่ปลายจมูก ปลายจมูกอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยหัวแม่มือเราจรดที่ปลายจมูก ส่วนตรงนี้ก็จรดคิ้ว ไหว้ลงไป 1 2 3เด็กๆดูอยู่ก็ทำตามที่คุณครู ทำด้วยนะ สวยมากต่อไปค่ะ เป็นการไหว้ระดับที่3 เป็นการไหว้ใคร ไหว้บุคคลทั่วไปหรือผู้ที่เสมอกันเสมอกันคือใคร my friend เรานั่นเองคือเพื่อนของเรานั่นเอง การไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบนะ ก็ใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยจรดที่ปลายคาง คางอยู่ไหน นี่คางนะคะ จรดปุ๊บอันนี้น่าจะจรดจมูก อันนี้จรดจมูกนะคะ ไหว้ลงไปไม่ต้องย่อเยอะแบบเหมือนรับไหว้อะไรเงี้ย สำหรับการไหว้ก็มี3แบบนะคะ มีพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ใหญ่แล้วก็ไหว้บุคคลเสมอกันบุคคลทั่วไป ต่อไปการทักทายที่เหมาะสมแทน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  ที่สวนสนุกมีใครไหว้เพื่อนนั่นเองค่ะ การทักทายก็ต้องทักทายสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ว่าทักทาย เอ้ยทำไมอ้วนจังแบบนี้ไม่ได้นะคะเราเจอกันต้องสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ถ้าทักทายแบบเหมือนที่ครูทักทายเมื่อกี้ถ้าเราไปทักทายต่างชาตินะเขาจะไม่ชอบเรามากๆเลยนะ โอเค การทักทายที่เหมาะสมในโรงเรียน คุณครูกับนักเรียนต้องทักทายกันยังไง นักเรียนก็สวัสดีค่ะคุณครูคุณครูก็ทักทายกลับเห็นไหมไหว้กลับ สวัสดีจ้า เด็กๆอันนี้นะคะนักเรียนก็จะไหว้แบบนี้ไหว้คุณครูแบบนี้ ไหว้ระดับที่2ส่วนคุณครูนะคะก็จะไหว้หนูกลับคืนในระดับนี้ ระดับที่3นั่นเองค่ะ ต่อไป เมื่อพบปะผู้ที่มีอายุน้อยกว่าทักทายด้วยการไหว้ค่ะ เหมือนที่ครูทำให้ดูเนาะต่อไปความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีเราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะเราต้องทำอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ดูแลท่านเมื่อท่านมาจากทำงาน อยู่แล้วค่ะพ่อแม่เรากลับมาจากทำงานท่านจะเหนื่อยมากแล้วก็ดูแลหาน้ำหาท่าให้ดื่มอะไรอย่างนี้ เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านที่ครูบอกว่าพ่อแม่จะสอนให้เราเป็นคนดีนะคะเราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน ดูแลท่านเมื่อเจ็บป่วยเวลาคุณพ่อคุณแม่เราเจ็บป่วยอย่างนี้เราก็ดูแลท่าน อาจจะแบบเวลาท่านนอนอย่างนี้เราก็หายาให้กินหานงหาน้ำให้ได้นะคะอันนี้ก็ดูแลท่านเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ไม่ส่งเสียงดังเวลาท่านพักผ่อนแบบนี้นะคะ ตั้งใจเรียนอันนี้เป็นหน้าที่ของเราโดยเฉพาะเลยนะเราต้องตั้งใจเรียนนะคะเพื่อที่อนาคตในภายภาคหน้าเราจะได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ของเรานะ ช่วยทำงานบ้าน ช่วยทำงานบ้านครูนึกถึงตอนเด็กๆเด็กๆต้อง ทำบ้านรกแล้วพ่อแม่ก็ต้องมาเก็บต่อไปเราก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะไม่ทำบ้านรกแล้ว หมดหรือยัง ยังค่ะมีอีกแทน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  ตั้งใจเรียนหนังสือไม่เกเรนะลูก ครับคุณพ่อผมจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดี การที่เราเป็นเด็กดีกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะต่อผู้ใหญ่จะทำให้เราเป็นเด็กน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ประจำตัวของเราโดยไม่ต้องไปทำคุณไสยอะไรเลย แค่เรารู้จักมีความเคารพกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นเองค่ะ ภาระงานมีอะไรเอ่ยอันนี้เดี๋ยวไปเรียนคาบหน้าเนาะมันเยอะไปหน่อย ภาระงานวันนี้ อันนี้เราเคยทำแล้ว คุณครูจะให้เรา ไหว้นั่นเอง การไหว้จะมี3ระดับ ให้เด็กๆเลือกแค่หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างเท่านั้น ว่าเด็กๆจะไหว้ใคร ให้เด็กๆไหว้มาส่งพูดง่ายๆเนาะให้เด็กๆไหว้แล้วก็ถ่ายรูปมานะคะ สมมติเด็กๆเลือกไหว้พระสงฆ์เด็กๆก็พนมมือ แล้วก็ไหว้พระสงฆ์ ค้างเอาไว้ คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปปุ๊บ ถ่ายรูปเราตอนค้างนี่เสร็จเรียบร้อยแค่นี้ส่งอัลบั้มแล้วถ้าผู้ปกครองเขียนได้นะคะ เขียนข้างๆให้ด้วยนะคะว่าไหว้พระสงฆ์หรือไหว้พ่อแม่หรือไหว้ระดับเดียวกัน แบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำแบบง่ายๆเลยเนาะไม่ต้องเขียน โอเค สรุปนะคะ สรุปภาระงานของครูโบนะคะ ก็คือให้นักเรียนถ่ายภาพตอนที่นักเรียนกำลังไหว้อยู่นั่นเองค่ะ เทส 1 2 3แชะแชะแชะ แชะแชะแชะใครอาจจะย่อสวยๆก็ได้ ให้เห็นว่าเราไหว้ใคร โอเคสำหรับวันนี้นะคะ วิชาสังคมก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องความเป็นไทยเพียงเท่านี้ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทั้งนักเรียนและก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วงนี้จังหวัดของเราก็ โควิดเยอะมากๆ อยากให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ